หี้ยเลย
โอ้โห
อีกแล้วเหรอ
เหี้ยที่เดิมพี่แก้ว ลงไหน
โกดังโกดังโกดัง
ลงมาเลยลง
เอ้ยโกดังหาดีกว่าไหม
โกดังนี้ก่อนวะ
เออเอาอะไรโกดัง
โกดังที่เดิมเหรอ
เออฮะ
โกดังโกดังเออเออ
เพิ่งมาเมื่อกี้ไปนับกัน
เหี้ยมีใครดิ่งลงไปแล้วน่ะ
โกดังตรงเขื่อนน่ะ
เออโกดังดับรถตำรวจอะ
เฮ้ยมีคนดิ่งลงไปแล้ว
คนเพียบเลยคุณยิงลงละ
เพื่อนเรา
ไม่เห็นบ้างอะ
ในเขื่อนก็มีคนเอารถแล้ว
รถเดี๋ยวรถดิ
เฮ้ยมีคนอยู่ในรถมีคนอยู่ในรถเร็วๆมีคนอยู่ในรถเรา มีคนอยู่ในรถน่ะออกกันน่ะยิงดิโอ้โหช้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fuck
ยิงอะไรเราไม่มีปืน
ใครอยู่วะน่ะไอ้จ๊าบเหรอน่ะมันได้ปืนแล้วน่ะเออชิบหายแล้ว
เออเอาตายคู่เลย
ร้อย
ห้าวเลย
ตาย ตายคู่เลยอะไรวะ
ปาระเบิดวางไว้ตรงนั้นทำไมอ่ะ
<laughs> ก็วิ่งเข้าไปยิงมันเก็บไป
โอ้
เดี๋ยวดังเล่นเดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อน โอเควะ
จุดจบของเด็กแว้น
เออ
ป่ามาตอนไหนวะ
บอกว่าอยู่หน้ารถหน้ารถ เงียบ
แล้วกำลังออกไปยิงมันแล้วมันก็ตุ้มแล้วก็ตาย
ปาระเบิดไว้ล่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเกมคุณหลุดเดี๋ยว
เอ้ยตกใจหมดเลย
อะไรวะ
หมดแล้วหมดแล้วลงมาลงมาของ
ไม่มีหมวกกันน็อกเลย
เอาเกมหลุดเลยว่ะ
โจอยู่ไหน
เกมหลุดเลยมันหลุดออกมาเลย
รู้แล้วหลุดแล้วยืนตรงไหน
อยู่แถวหลังเขื่อนนี่แหละ
โอ้
กำลังวิ่งไปหา
จะไป แล้วหลุดยังไง
หลุดแล้วเข้าเกมมา
มีหมวกกันน็อกเลย
ก็จะมีอะไรในโกดังอ่ะ
โอ้หมวกเหล็ก อ๋อน่ารักน่ารัก
ใครไม่มีใครเอาลูกซองบ้างตันปากลูกซอง
มาลูกซองลูกซองลูกซองมา
ไม่เล่นอ่ะลูกสองอ่ะ
ชอบเล่นเลยจัดเลย
มี
โกดังนี่หายอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หายไปแล้วครับ
เออไปไป
ไปเลยบู๊เลยป่ะ
ไปไหน ไหนดิไหนดิ คุณดูห้านะ
อ่า
ลองก่อนไป
ไปไหนดิเร็ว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 
โกดังฮาเลย
ฝั่งนี้ก่อน
ไม่มีคนเหรอวะ
เออมีคนลง มีดิ คนยิงมีคนยิง ใครยิงอ่ะ
ผมเนี่ยยิงมันอยู่ฝั่งสามหลังสามหลัง
ไป ใช้ปืนอะไร
ตายเดสัตว์จะใช้อะไรยิงกูเกือบตายเลยเฮีย
เดี๋ยวลงโม่ยิง
เออ สัตว์นัดเดียวเกือบตายเลือดเหลือ 20
ปัญหาหมดแล้ว
เฮ้ยเจอปืนโปรด9 มม แล้วใครชาร์จลูกซองวะ
ผมเองเอาปืนกลบ้าใครไม่ไหนใครไม่มีปืน
ได้แล้วได้แล้วปืนกลได้แล้ว
เอามาปืนกลไม่มี
ระวังนะระวังฝั่งนู้นนะ
ผมมี22 นัดเอาไปเลยผมจะได้ลูกซอง
โอ้ยผมมี80 นัดอะเอาเถอะ
อ๋อ มีรถ ATV อยู่อะ
ขอน้ำมันนะน้ำมันนะก่อน
ใครไม่มีกระเป๋าผมมีกระเป๋าใหญ่อะใครเอาปะ
เอามากระเป๋าใหญ่มาขอ
ที่ไหนอะ
มันวิ่งมาจากไหนวะไอ้สัตว์ระวังนะยืนฝั่งนู้นนะ มันวิ่งมาจากฝั่งนู้นนะ มาอะไรตะโก้ ครบแล้ว
อะไรครบแล้ว
เออโหอะไรมาโมมาเขา จนเขาชวนไปตั้งกี่รอบแล้วไม่อยู่อีกไง
เล่นกับทีมนู้นก็ได้ไปก็ได้
เล่นแทนผมมาแล้ว
นี่ไอ้จ้าจะเล่นเลโก้เนี่ย
มา
เออ เล่นแทนผมไปก่อนไม่เป็นไร
มา
รอโหลดใกล้
ไปตัวนู้นไปตัว L
ใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเข้าเมืองดี ไปไหนดีอะ
บ้านดูหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วไม่เก็บคอนวงคอนบทกันบ้างวะ
ไม่มีไง
อะไรผมเจอทั้งสองอัน ในบ้านเนี่ย
ไหน เปลี่ยนรองเท้าก่อน ตรงไหนอะอีกคู่นึงอะ
กับผมเนี่ยผมเก็บมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ผมเนี่ยมา
เดี๋ยวเก็บข้าวโมโมก่อน ไปไหนไปฝั่งไหนดีดูเป็ดนี่ โอ้ยเพเซ่นดีกว่า เพเซ่นนะ
ลืมปั๊มเลือดว่ะ
ปั๊มเลือดอ่ะ
แล้วเสร็จแล้ว
ขอสักหน่อย เมื่อกี้โดนยิงก็เหลือ70 เอยาใหญ่นี่ปั๊มได้ 50% นะไปเลย
อ่าฮะ
ไม่ถึง
เสียตังค์ดิจ้าบเก็บนั้นอ่ะ
ถึงดิคำนวณ
ไม่ถึงไม่ถึง
ตังค์วะ
ฮะ
เก็บนั้นเสียตังค์ไหม
ถึงดิเมื่อกี้เลือดเหลือไอ
ไม่เสีย เสียตังค์
มันไม่ถึง
เลือดเหลือเท่าไหร่
92 บาท
มันไม่ถึง 50
ถึงดิวะ ไม่โดนยิงเพิ่มเหรอ
คนใจดีส่งมา
ขี่รถเล่นดีกว่าไป
คนใจดีส่งมาพี่เกม
อาตาโจ้ตายเหรอ
ไอ้โจ้หลุดไง
หลุดนี่ว่ะ ข้างหน้าข้างหน้า
ยัง ว่าเจออาแล้วเก็บ หมวกกันน็อกก่อน
ขอครับยาก่อน
ใช่ธนูระเบิดวะ
ไหน
มันจะมีตัว E อ่ะ
ไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวลองยิงดิ
ไม่เขียนว่า X X อะไรสักอย่างเนี่ย
ชัดเลยไม่ใช่
ไหน ใช่ปะ
ไม่ใช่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 
ก็เป็นตัว L ก็เป็น S เป็นตัวไฟ ไปยังไปยังไปยัง S แป๊บ
วงเพชรเส้นพอดีเลยว่ะเพชรเส้นเด็กไปไหนแล้ว
เป็นตรงนี้ไง
อ๋อฟาร์มไง
หาของมาเข้าเมืองไม่ได้ไม่มีของอ่ะ
โหนี่
ไอ้นี่มันน่าจะวิ่งจากตรงนี้มั้งวิ่งจากตรงนี้ไปมั้ง
เออ น่าใช่
คนเมื่อกี้
ยัง
ไม่มีว่ะ
ไอ้มี9 มม เฮ้ย AR เนี่ยเอาคนละแม็กไง
ผมมีแล้วผมมี200แล้ว
โอ้โห
เอาเลยเลย
ผมมีอยู่ 4 6
เก็บเลย เก็บไปคนเดียว
มาเถอะปะเอามาเถอะ เข้าเมืองเลยนะ
อ่า
ไปตรงไปหรือซ้ายไอ้ตรงไปหรือขวาตรงไปก่อนอยู่ข้างหน้ามันรถตำรวจ
เออ
มีคนบ้างไม่มี
มันจอดมันจอดมันมี รถไปเหลือ30เองวะ
ก็ชนในนี่ไงเมื่อกี้ไอ้ ไปขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว
ทางไหนทางนี้ดีกว่า
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นหมู่บ้านเนี่ย ไอ้ระวังเว้ยลบ
เฮ้ยลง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 
โอ้
โอ้ยเกือบ เฮ้ยเกือบตายพาตายเลยอ่ะ
จบเลย
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วรถมันเหินเลือดมันน้อย แล้วศพเพื่อนอยู่ไหมวะ
ไม่มีอ่ะ
มี
กระโดดกระโดดกระโดดตุ่ม กะแล้วว่าต้องตายอ่ะ
กะแล้วเชียวมันต้องโดดออก
ไม่ได้ตั้งใจนะ
มาบ้านหลังฟ้านะมาบ้านหลังฟ้า
เฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคน
ไหนวะ เดี๋ยวขอปั๊มเลือดก่อนเมื่อกี้ได้เหลือ27
คนอยู่บ้านสองชั้นเนี่ย
แล้ว ของชัดตรงไหนวะ
นี่วันนี้บ้านหลังขาวตรงข้ามที่เข้ามา ระวังที่บ้านที่มีช่องโหว่เข้าไปอ่ะบ้านสองชั้นเนี่ยอยู่บ้านสองชั้น
อ๋อ เฮ้ยตายหนึ่งมันตายหนึ่งสามคน
เจอแล้วเจอ ไอ้สัตว์ มันตายแล้วมันตายแล้ว
มันมีสามคนนะ
ตายในบ้านตายหนึ่ง ยิงตรงถนนอีกหนึ่ง
ไอ้คนดิ
เขายิง
มาตน
เออตาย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 โอเค
ไอ้สัตว์
สวยไอ้ที่นี่น่าเก็บ
จะตายเอาแม่งวิ่งออกมาแม่งโผล่มาสามคนเลยสัตว์เอ้ย
ลูกซองจะหมด AK ขอบคุณนะ
อยู่บ้านหลังขาวเนี่ย
เห็นแล้วอยู่บ้านสองชั้น
ตรงแยกเลย ไอ้สัตว์เดี๋ยว
แต่ AK ยิง AK ยิงไม่โดนอ่ะ AR ไม่มี
ไปโดนศพก่อนไปโดนศพก่อน
โอ้ นั่งดูใหม่อีกกู
ไอ้เฮียเนี่ยยิงโอ้สองศพสามศพเลย
โอ้โหนี่ผมยิงไปเลยเนี่ยสองศพเนี่ย แต่
หนุกเลยอ่ะ
ผมวิ่งผมอยู่ตรงเสาไฟฟ้าเมื่อกี้วิ่งออกมาสัตว์สามตัวเลย
เก็บระเบิดไปด้วยนะ
เนี่ยพาซองเยอะแยะไปเรากระบะเห็นกระบะไหมกระบะไหม
เห็นมี spark อยู่
โอเค
ยังไม่ได้ถอด ATV เลยน่ะ
อะไรไปทับไปถอดมาไปถอดมา เลือดนิดนึง
แม่ไปไหนมา
อ่ะถอดละ
ไปร้านไหนวะ
ที่นั่นหัวคนฝรั่งสงสัยคงกำลังปั๊มยาอยู่มั้ง ไออาร์มีเยอะเปล่าวะ
300 นัด300 นัด
ขอสักแบ่งหน่อยเหลือ100 เดียว
นี่ห้องนี้มียาเยอะป่ะ
มีอยู่5 อัน
โอเคพอ ดับไปให้น่ะ มาทำงานดีว่ะ
ถ่ายวีโออยู่ด้วยไม่รู้ไม่ได้ได้
ทดสอบกระเป๋าอยู่ไหนว่า
โบเฟมเรทอย่างเดียว
เอ ปะขับรถจะยิงแม่งไง
อะไรยิงดีกว่า
พอช็อตโหดลงไง
เอาไป จะปาร์กมันอ่ะ
เฮ้ยตรงท้ายหมู่บ้านก็มีรถคันหนึ่งว่ะ
รถอะไร
รถกระบะจอดคันหนึ่งน่าจะไม่มีคน
ขึ้นมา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  วงเหรอเนี่ยเส้นนะปลอดภัย
ขึ้นดิวะ ทางอีอ่ะ
พวกนี้มันฝัง จะเลี้ยวยากขนาดนี้ไม่ต้องให้กูเล่นดีกว่านะ
เหมาอ่ะเหมา เฮ้ยข้างหน้ามีรถมาจิ๊บเห็นปะ
ลงแล้วล่ะ
อ้าวไอ้ตา
โอ้อะไรวะแหลกไอ้สัส
ระเบิดตาย
โอ้ค่า4 ทุ่ม 2เว้ย ขอตัดคลิปก่อน